ทีนี้เรา มาเปลี่ยนเป็น กล้องด้านหลังกันบ้างนะครับเก็บภาพบรรยากาศ ของ ทะเลหาดเจ้าเหล่ายามเช้านะครับ ข้างหน้านั่นคือคนกำลังลงทะเลนะครับ สวยมากครับ ท้องฟ้าครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง เกือบ6 โมงครึ่งแล้วนะฮะ ทุกคนต่างมาเก็บภาพบรรยากาศในวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่หาดเจ้าเหล่าก่อนที่เราจะเดินทางไปโอเอซิสซีเวิลด์กันนะฮะ ฟังเสียงคลื่น เมื่อคืนนอนกัน5 ทุ่ม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับขึ้นฝั่งนู้น